เจ้าเนี่ยขนมวันนี้เนี่ยขนมแหมแล้วขนมแอปเปิลฮะ เดี๋ยวจะใส่ถั่วตัว เกาลักนะนี่นะโอ้ยสุดยอดเลย พอเนื้อมันเลย ถ้ามันตากแห้งสักหน่อยมันจะ หลอดมันได้พวกนี้ขนาดนี้มันแห้งนะ น่ะเก็บไว้นั่นน่ะ เบลอเลยอ่ะ
Insgesamt auf sechsunddreißigtausendfünfhundertsiebenunddreißig.
เก็บผลไม้ข้างทางเจ้าเก็บผลไม้ข้างทางมาเนี่ยขนม
Der Virologe Christian Drosten hat sich in der neuesten Folge seines Podcasts besorgt über die mutierte Corona-Variante aus Großbritannien gezeigt.
เจ้า เอาใส่ชีส เค้กเจ้า มี ตึงเงินถั่ววอลนุสถั่ววอลนัสนะ
In der gestern erschienenen Episode sagte er, man muss das wirklich ernst nehmen.
ตึงเงิน แอป เปิลเนอะ ตึงอันยังแฮม นี่
Da muss ich als experimenteller Virologe schon schlucken.
ฟราวเมนตึง
So etwas passiert nicht einfach so.
เกาลัก ก็มีมาเนี่ยขนมลำล
Die bisherigen Erkenntnisse zu dieser sich besonders schnell verbreitenden Variante nannte Drosten bemerkenswert.
ำเจ้าที่นี่บ่ อดบ่อยากที่นี่เยอรมันเจ้าช่วงล็อกโควิดเนอะนี่
Er gehe davon aus, dass bis Ostern oder bis Mai ein klarer Nachweis vorliege, ob diese Mutation tatsächlich übertragbarer und damit auch gefährlicher ist als die bisherigen Varianten.
ล็อกโค วิดรอบที่สามแล้วเจ้า นี่จะล็อกถึงสิ้นเดือนมกราคม ละล็อกตั้งแต่ตุ ลา ปีที่แล้วโอ้ ย
Der Sieg des Demokraten Joe Biden bei der Präsidentschaftswahl in den U S A soll heute von beiden Kammern des Kongresses endgültig bestätigt werden.
หากินเนี่ย ตามรอบ บ้านรอบเขานี่ ลัดเลาะตามบ้านนั่นก็เนี่ย หัว กะโหลกอะ ทั่วหัวกะโหลกอะตั้งนี้บนห้องบ่ฮู้ห้องหยังเด้อ
Eigentlich eine reine Formsache, allerdings fordern republikanische Senatoren die Einsetzung eines Untersuchungsausschusses, der das Wahlergebnis überprüfen soll.
ตั้งบ้าน เฮาบ่ฮู้ห้องทั่วหยังอันนี้ต้นเกา ลักเจ้าตกเพียบเลยไปเก็บมา นักขนาด เจ้ามาแย่
Bereits in der vergangenen Nacht protestierten zahlreiche Trump-Anhänger in Washington gegen diese Bestätigung Bidens von beiden Parteien.
ขนมลำๆกินด้วยกันเจ้า เฮ็ด ก็มีเด้อ สารพัดสารเพ ตาย ตาย
Amtsinhaber Donald Trump kündigte an, er werde
มากินขนม แล้ว วันนี้จะมาเนี่ยเก็บเด็ก แอปเปิลคูขึ้นเจ้า ขนม แอปเปิล แต่เขาจะใส่อันอันนี้ตัว ลูกไหนเนี่ยขนมลูกไหนตัว เอาแกนเละๆมันมาเนี่ยขนมได้ เนี่ยสองอย่างแอปเปิลเนี่ย ปอกแอปเปิลละเอาแจ่น้ำส้มแก่เกลือก่อนอุ้ย กันมานั้นอันนี้เด้อ แอปเปิลเละๆนะแม่กันมานั้น ดำ แอปเปิลนี่ไว้กิน แอปเปิลแข็งเดียวมาเนี่ยถ้าแอปเปิลแข็งเอามาเนี่ยต้อง เอาถอดก่อน ถอดให้มันนิ่มก่อนมาอันมันแข็ง นี่เจ้าเนี่ยแป้งก่อนเจ้า อันนี้ด้วย ใส่ไข่ได้สามแกนก่อนนะ แป้งยังก็ได้เด้อแป้งสาลียี่ห้อยังก็ได้ เกลือให้ยิบมือน้ำตาล แล้วก็ ผงฟูเหี่ยน้อยนึง แล้วก็เนย นะเนยยี่ห้ออย่างก็ได้ เนยยี่ห้ออย่างก็ได้ มาการีน่ะนั่นน่ะ ก็ต้องใช้เนยแป้งนะเนยชุกๆ แล้วเอาเนยมาอุ่นเหี่ยน้อย มันจะได้ละลายเร็วๆ มันจะได้ละลายเร็วๆนะจ๊ะ เอาขวด จริงๆมาทาเลยก็ได้ฟอร์มนี่นะ นี่ นี่ระหว่างตีรอแป้งเขามาตีนี่ดีกว่าเจ้า ตีผงสเต็กกับ นม กับไข่ กับผงอันแป้ง แป้งมันฝรั่ง ผงสเต็กที่บ้านเขาห้องอยู่บ่พูดเด้อ จะใส่น้ำตาลวานิลาด้วย น้ำตาลด้วย ใส่น้ำตาลนิดหน่อย จริงๆต้องใส่ก็ได้หวานมากกว่าไว้ นมก็หวานแล้ว นี่ใส่ไปเดี๋ยวตีให้มันเข้ากัน จะได้เอาหลาดเอาหลาดหน้าขนม นะ อันนี้แจ่น้ำ แจ่เกลือแจ่น้ำส้มละมาฮื้อมันมาฮื้อมันดำเด้อ มาฮื้ออัน แอปเปิลดำไง อืมครับ นี่ แบบมันหนักอันนี้มันหนัก เดี๋ยวเนี่ยสองสองถาดไปเลย เนี่ยสองอย่างไปเลย แล้วก็ อันนี้เจ้าถั่วหัวกะโหลกที่เก็บวันนั้น ที่จริงมันมีเครื่องบีบเด้อ หาบะปะอยู่ในบ่หู ใส่น้ำตาลวานิลาด้วย ที่จริงมันต้องลาดก็ได้ แต่เขาอยากกิน ลำลำ เพราะว่า เพิ่นว่าอะหยังเนาะ โอ้ย ซื้อบ่กินมีแต่แป้ง แค่น้ำตาล เอาเนี่ยคนเดียวนี่ผลไม้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใส่อย่างก็ได้ สุดยอดเจ้าสุดยอดใส่ไข่สองแค่น ใส่เข้าไปตึก ฝรั่งรอกินท่านละ คนรอกินเปลือ สองแกนปอ เพราะเขาอยากได้รสผลไม้ <laughs> แป้งกับมีไข่อยู่แล้ว ที่จริงต้องบีบน้ำมะนาวใส่น้อยหน่อยนี่นะ บีบใส่ดีกว่า บีบมะนาวให้มีรสชาติ ขนมปกใส่มะนาวเด้อที่นี่นะ ใส่ถึงเกลือใส่ถึงมะนาวใส่ถึงสารพัด ถึงน้ำตาล นี่ ว่าจะยาก เกเด็กแอฟเฟกคูกัน นี่เจ้า จะประมาณนี้เจ้าแอปเปิลเฮา นี่แล้วก็จะอบนะคะ ใส่ถั่วด้วย แล้วก็จะทำนี้อีก ถาดหนึ่ง ลูกไหนเจ้าขนมลูกไหนเจ้า นี่ แล้วก็เทนี่ใส่โอ้เดี๋ยวก่อน เอาซิม นี่ใส่ซิมไป ใส่ซิมอบไปแล้วมันจะหอม มันกินแห้งหน่อยแต่เวลาอบมาแล้วหอมเด้อ นี่นะคะใส่ซิมเจ้าซิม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  อันนี้ก็ใส่ซิมเข้าไปเจ้า อบเชยนั่นนะบ้านเราบนห้องอบเชยนะ เสร็จแล้ว กะ เทน้ำนี่ลาด ลูกนี่บ่ต้องใส่นักเด้อเพราะว่า อุ้ยต้องค่อยๆอบเพราะน้ำมันจะออกมา กำเดียวหนาน้ำมันจะออกมา ถ้าบ่ถ้าอบบ่เป็นนี่ไหม้แล้ว แต่นี่ใส่นักๆก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปทำเนี่ยให้แข็งเองเพราะว่าเขาใส่อันนี้ไป เนี่ย ใส่สเต็กแคไปสเต็กแคเนี่ยมันเนี่ยให้แข็ง นี่เจ้า นี่ เนี่ย นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะเจ้า เฮ้ย ฮ้อนฮ้อน อุ๊บ ดูสวยไหมคะ ขนมของเขา อืม สองอย่าง นี่เสร็จแล้วเจ้าสเวชเชียนของเขา ขนมฟลาวเมนสเวชเชียน ถ้าบ้านเขาก็ห้องลูกไหนนั่นก็ เสร็จแล้วเสร็จแล้วจะเลย ใครอยากทายต้องดีๆใครต้องต้องบอกใครทายก็กินตอนร้อนๆนี่เนอะสุดยอด สุดยอดเจ้าพอขยะเนี่ย นี่อันนี้แอปเปิลเจ้าแอปเปิลเจ้าแอปเปิลกับนูสกับอันถั่วหัวกะโหลกนั่นนะ ถั่วหวานนูสนั่นนะ เพียบ กินตอนร้อนๆนี่แหละจะได้ไทยๆนี่ ยังเหลือเพียบเลยซื้อมาสองกิโล วันนี้ใส่อัน ถั่วเนี่ย ใส่ถั่วนี่ครับมาอันนี้ มันเลยจะแปลกๆหน่อย ปกติชีสเค้กคนมันจะใส่เลย แป้งก่อนนักไปน้อง มันห่อนอยู่ อืม กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นบอกเสี่ยวด้วยค่ะ อืม แซ่บเจ้าแซ่บ ว้าย ถึงกับว่า ชา